โอเคครับมาข้อ 23 กันนะครับจากรูปนะครับปล่อยล้อเลื่อนนะครับจากหยุดนิ่งบนยอดเขา H นะครับจากจุดต่ำสุดนะครับของแอ่งมีรัศมีความโค้งเป็น R ด้วยนะครับเมื่อล้อเลื่อนนะครับลงมาถึงจุดต่ำสุดของแอ่งนะครับมวล m ที่ อยู่บนล้อเลื่อนเนี่ยจะกดทับ เก้าอี้ด้วยแรงเท่าไหร่อ๋อน่าสนใจนะครับก็เป็นอะไรครับก็มีล้อเลื่อนนะสมมติก็คือรถนั่นแหละนะฮะ ตรงนี้นะครับเริ่มจากจุดนิ่งใช่ไหมครับก็กลิ้งบู๊ลงมานะครับจนมาถึงจุดต่ำสุดที่เขาบอกตรงนี้นะครับของแอ่งกระทะตรงนี้โดยที่เขากำหนดมานะครับว่า จุดต่ำสุดของแอ่งกระทะตรงนี้ก็คือมีรัศมีตรงนี้เป็น r นะครับ โอเคนะเขาถามว่าคนตรงนี้จะทับ แรงเก้าอี้ด้วยแรงเท่าไหร่นะครับแน่นอนครับว่าถ้าเราพิจารณาตามนี้นะครับเคลื่อนที่ตามรางโค้งอะไรประมาณนี้แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นส่วนโค้งนี้เป็นวงกลมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไอ้ล้อเลื่อนตรงนี้ก็เหมือนกับเข้ามาสู่การเคลื่อนที่แบบวงกลมในตรงจังหวะที่ต่ำสุดตรงนี้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเราพิจารณานะครับเรา zoom in เข้าไปนะครับว่าในล้อเลื่อนอันนี้นะครับมันมีคนนั่งอยู่ใช่ไหม เย้นะครับ <laughs> ล้อเลื่อนนี้นะครับมีคนนั่งอยู่ถามว่ามีแรงอะไรกระทำกับตัวรถคันนี้หรือตัวคนตรงนี้บ้างนะครับแน่นอนครับมี mg ใช่ไหมฮะแล้วก็มี n ถูกไหมครับที่ตูดนะครับกระทำนะครับตูดของคนคนนี้กระทำ ก็จบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่าแต่ว่าตรงนี้ของตัวคนตรงนี้เนี่ยก็มีความเร็วเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในรูปแบบของการเคลื่อนที่แบบวงกลมนะครับโดยที่จุดศูนย์กลางวงกลมก็คืออยู่ข้างบนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชายคนนี้ก็อยู่ในรูปแบบของการเคลื่อนที่วงกลมก็หนีไม่พ้นว่าเวลาเราคิดคำนวณตรงนี้นะครับ sigma f มันไม่เท่ากับ0เนอะต้องเป็น sigma fc เท่ากับ mv square ส่วน r นะครับแล้วที่จุด c ตรงนี้ก็เป็นอะไรครับ n ลบกับ mg ด้วยถูกไหมครับ ซึ่งอันนี้เราไม่ต้องเราก็ สรุปกันด้วยความรวดเร็วว่า n ตรงนี้ก็คือแรงที่อะไรครับแรงที่นั่งกระทำกับคนถูกไหมซึ่งมันคืออะไรครับ action กับ reaction เนอะนะครับในสิ่งที่โจทย์ถามว่าแล้ว มวลคนมวล m ตรงนี้จะกดล้ออยู่บนล้อเลื่อนเนี่ยจะกดทับเก้าอี้ด้วยแรงเท่าไหร่มันคือถามหา n นั่นแหละถูกไหมครับก็ action กับ reaction เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหา n ตรงนี้ก็คือคำตอบแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น n ตรงนี้ของเราก็ตามรูปตรงนี้เลยนะครับก็ mv square ส่วน r ตรงนี้บวกด้วย mg ก็จบแต่ปัญหาของเราก็คือเราไม่ทราบ v นะคือถ้าเราตอบได้อย่างนี้ก็จบแล้วนะครับแต่ว่าโจทย์ไม่ได้อนุญาตให้เราทำแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันมีอะไรครับมันมีความสูง h มีรัศมี r อะไรว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นทำไงครับก็จากตรงนี้นะครับล้อเลื่อนนะครับเริ่มจากยอดเขาด้วยความเร็ว หยุดนิ่งนะจากจุดนิ่งนะครับความเร็วเป็น0ลงมาจุดต่ำสุดก็ใช้เรื่องอะไรครับก็พลังงานอีกแล้วแหละถูกไหม ก็กำหนดให้จุด A จุด B ธรรมดาธรรมดานะครับ พลังงานรวมที่จุด A เท่ากับพลังงานรวมที่จุด B ใช่ไหมพลังงานที่จุด A มีอะไรบ้างนะครับก็มีแต่พลังงานศักย์เนอะ mgh นะครับความเร็วไม่มีสปริงไม่มีไม่ต้องพูดถึง mgh h ตรงนี้แล้วก็วัดจากไหนครับก็คือวัดถึงจุดต่ำสุดของแอ่งกระทะนั่นแหละซึ่งก็เท่ากับความสูง h เพราะว่าเขาก็บอกมานะครับว่า h ตรงนี้ก็จากจุดต่ำสุดของแอ่งนะครับ โอเคนะเพราะฉะนั้นที่ แล้วที่ B มีอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนครับลงมาถึงจุดต่ำสุดนะครับก็มีแต่พลังงานจลน์พลังงานศักย์ไม่มีนะครับก็เข้าอีหลอบเดิมนะครับ v เท่ากับ square root 2gh นั่นเองนะครับอีกแล้วนะครับเหมือนเดิมนะฮะ ดังนั้นพอเราได้ v ปุ๊บนะครับเราก็แทนบรูมเข้ามาใน สมการตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ n ของเราก็จะกลายเป็น m root 2gh จะกลายเป็น 2gh ธรรมดาใช่ไหมครับ ก็คูณกับ r ตรงนี้ ส่วนด้วย r นะครับ แล้วก็บวกด้วย mg นะครับ จากนั้นก็ทำไมครับ ก็ดึงตัวร่วมนะครับ ก็ดึงmg ออกมาเนอะนะครับแล้วดูตามโจทย์แล้วนี้ก็ดึง mg ออกมาทั้งก้อนนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ 2h ส่วน r บวก 1 นั่นเองนะครับ ก็คือตอบข้อ 4 โอเคนะครับ อันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับ ก็ตรงไปตรงมาทุกข้อแหละนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับ ที่โอเคเอามาให้ดูกันนะครับ ในเรื่องของวงกลมในแนวดิ่งนะครับ